เริ่มต้นช่วงนี้ด้วยการแข่งขัน VNL สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นการแข่งขันในรอบที่สองนะคะของทีมหญิงค่ะ มาดูสรุปผลงานของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยกันค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเริ่มต้นนัดแรกทีมชาติไทยค่ะคุณผู้ชมต้องเจอกับทีมชาติเยอรมนีนะคะ โดยเซตสอง สองเซตแรกเป็นเยอรมนีที่ได้ไปก่อนนะคะคุณผู้ชม ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ต่อ สิบสาม ก่อนที่ไทยเองเนี่ยจะมาได้คืนในเซตที่สามนะคะด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ต่อ สิบเก้า และปิดท้ายเซตที่สี่ เป็นเยอรมนีที่เอาชนะไทยไปได้ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม ค่ะ จบเกมเยอรมนีเอาชนะไทยไปได้ สาม ต่อ หนึ่ง เซตค่ะ ส่วนนัดที่สองเนี่ยคุณผู้ชมทีมชาติไทยเขาต้องเจอศึกหนักเลยนะคะกับทีมสหรัฐอเมริกานะคะ โดยทีมไทยเนี่ยแพ้ไปแบบขาดลอยเลยนะคะคุณผู้ชม สาม เซตรวดด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ต่อ สิบแปด และ ยี่สิบห้า ต่อ สิบหก นะคะ ส่วนนัดที่สาม ทีมชาติไทยจะต้องเจอกับทีมชาติเซอร์เบียค่ะคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกว่านัดนี้เป็นนัดที่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม โดยไทยเนี่ยเขาได้ไปก่อนแล้ว สอง เซตแรกนะคะ ไทยได้ไป สอง เซตแรกด้วยคะแนน ยี่สิบหก ต่อ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง นะคะ แต่ว่าแทนที่จะปิดเซตสามค่ะ เซอร์เบียมาได้คืนในเซตที่สามนะคะ แล้วก็ได้เซตที่สี่ด้วยนะคะ ด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ต่อ สิบเจ็ด และ ยี่สิบห้า ต่อ สิบสอง ต้องมาตัดสินกันในเซตที่ห้านะคะ ท้ายที่สุดเป็นเซอร์เบียค่ะ คุณผู้ชมที่เอาชนะทีมชาติไทยไปได้ สิบหก ต่อ สิบสี่ นะคะ โอ้ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม สรุปเซอร์เบียเอาชนะไทย สาม ต่อ สอง เซตค่ะ แล้วก็นัดสุดท้ายรอบที่สอง ทีมชาติไทยก็เจอกับโครเอเชียนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งผลปรากฏว่าทีมชาติไทยก็แพ้โครเอเชียไปอีกนะคะ สาม เซตรวด ด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ต่อ สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ สรุปนะคะ ผลงานในรอบที่สอง ของทีมชาติไทยเนี่ยเก็บไปได้ หนึ่ง แต้มเท่านั้น ตอนนี้ทีมชาติไทยมีทั้งหมด แปด แต้มนะคะ อยู่อันดับที่ สิบสาม ของตาราง ส่วนรอบที่สามเนี่ยคุณผู้ชมไทยจะเจอกับเนเธอร์แลนด์นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน โดยจะกลับไปเล่นที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานครนะคะ กลับมาเล่นในบ้านเลยนั่นเองค่ะ